วัสดีค่ะเจ๊กร ลำเพลิน OFFICIAL ค่ะ ก็จะไปทำหน้าที่ตัวเองไปทำงานก็มาดูมันก่อนค่ะ ออกมาทุ่งนาก่อน ต่อไปก็บ่ค่อยมีเวลาค่ะ ออกมาเบิ่งนาก่อน มาเบิ่งมันแต่ว่าเขาก็เอาขึ้นเล้าเรียบร้อยแล้ว ได้ร้อยกว่าถุง ดำเบิดสี่ห้าร้อยมัด เขากล้าสี่ห้าร้อยมัดกล้านี่แหละค่ะมันเขียวสะอุ่มแล้วค่ะ บางท่านนี่ก็จะเป็นเจ้าหนึ่งของแม่สอนมื้อนี้เด้อค่ะพ่อก็จะร้อยเอ็ดค่ะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเด้อค่ะมื้อนี้เด้อค่ะมีมื้อว่างมื้อเดียวมื้อวานค่ะมาฮอด ประมาณห้าโมงเช้าค่ะมาฮอดบ้านผมก็เลยออกมาเบิ่งนาเบิ่งเขาเพิ่นเรียบร้อยแล้วเขาค่ะได้ร้อยกว่าถุงอืออ๋อเบิ่งมันมันก็งามอยู่ค่ะบ่มีหญ้าปานใดดอกค่ะโอ้ยผ่อนเสียงเนี่ยถ่ายคลิปอยู่
กันสิ้นดีก็เรานั้นเงินไม่มีเหมือนลูกเศรษฐี
ตามธรรมชาติค่ะเอาเบิ่งหาปลามาเบิ่งมันค่ะเมื่อค่ะเขาซื้อเกี่ยวไปแล้วค่ะหนึ่งสองสามสี่ไม่หาให้เท่านี้แหละค่ะดำได้ร้อยกว่าถุงค่ะเบิดกาสี่ร้อยห้าร้อยมาได้ปะล่ะ ใส่ตาสารนี่ถึงสาพุ่นเลย
นี่ก็มีสิเนี่ย ไม่ได้ใส่
สารนี่มันมีกุ้งสิ
ใส่ข้าวเดียวดีเนาะ
มันก็มีกุ้งเอา
นี่แหละถ้าจีบใส่ปีกกีใส่แดงนี่นะ มันนี่ใส่ก็ได้ว่าตุ่มก็ดี
มันมันนาน ฝนไปไหนเนาะมันก็เลยบ่
ใส่มันก็ดีแต่นี้เวลาใส่ดีที่ได้หลายอยู่ รักษาที่รักษาคน อันนี้กันมันมันดีดีก็สิดี มันเบิ่งมันขาดมันออกก็ ไอ้ออกขาดบ่
ประกอบไปดีว่าเป็นหน่วยแล้วเนาะ นี่เด้เพิ่นเพิ่นว่านกาจะคืนนึงอะไรนี่เฮาหม่องลอกนั่น ว่านกาไว้ นี่ดำแต่ให้ไง ดำให้ไงนะมื้อนี้ว่านว่านนั่นบ่ล่ะ ให้ไงดำเบาไม่ค่อยได้ ว่าสิว่านกาให้นี่แหละค่ะ ว่าสิดำแต่ให้ไงแต่ว่ามื้อนั้นก็สิว่านเราค่ะ วันนี้เรากันเรากันที่ร้อยเอ็ดนะคะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เอ้ แมวหลงควายอ่ะ แม่ไปไหนล่ะ แม่ไปใส่คือมาเห็น หืม แม่ไปใส่ก็ห้อง บัวแลกับมิราคาเนี่ย ธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติบ้านนา อ้อยก็ว่าถ้าอ้อยตอสองนี่แหละค่ะมันเลยบางงามเลย ก็กินเพื่อเล็กเพื่อเล็กอะ นี่ค่ะเพื่อเล็กอะ พอได้กิน คือบ่ลูกหัวไปล่ะลูกควายห้องอยู่พี่ นาลามันห้องหาแม่อยู่พี่ ฮะ งา สำหรับหมู่บ้านญี่ปุ่นราคาประมาณโลกว่าสิสองโลแล้วครับ เอาคลิปนี้สนิทก็ค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบาย